อุ้ยสวัสดีครับผม
ใส่ค่ะ
อุ้ยน้องสาว น้องสาวหน้าคุ้นๆเหมือนเหมือนน้องคนที่ไม่รู้จักเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอยู่มปลายหรืออยู่มต้นเนี่ย
อยู่มหาลัยค่ะพี่
มหาลัยเหรอ มหาลัยที่คนที่ไหนอ่ะ
พี่ไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
คนสุพรรณมี
เฮ้ย
พี่รู้ปะ
คนสุพรรณจริงเปล่า
พี่ stream เกมชื่ออะไรนะ
เราอยู่มอะไรกัน
อยู่ปีหนึ่ง
อยู่อยู่ปีหนึ่งค่ะ
กูถามมหาลัยกูได้ชื่อปีหนึ่งเชื่ออะไรเนี่ยนี่เด็กมหาลัยเหรอเนี่ย ชื่อมหาลัยค่ะ
ตามมพะเยา
มพะเยาจริงป่ะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
เราเรียนสาขาอะไรกัน
แพทย์ค่ะ
แพทย์ แพทย์เหรอ แพทย์จริงป่ะ
จริงค่ะ
พยาบาลหรือหมอ
คณะแพทยศาสตร์ค่ะ
แพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์นี่คือขำอะไรกันวะ คือหลอกพี่อยู่เหรอหรืออะไรเนี่ย
ชุดพี่น่ารักดีค่ะ
ชุดพี่มันน่ารักดี และคือแพทย์เนี่ย
ต้องเรียกพวกหนูว่าคุณหมอนะคะเนี่ย
มันต่าง แพทย์นี่คือหมอถูกไหมอ๋อ
มอตันแย
หมอตำเย โอเค พี่ชอบมากคนเก่งๆ อันนี้คือแพทย์แพทย์จริงป่ะไม่มุกเนาะ
ทันตะสาธสาสุข
ทันตะ
เชื่อพี่เชื่อไหมงั้นหนูจะเอาป้ายป้ายมาให้ดูแล้ว
สาสุข อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ทันตะตรวจฟันนะเหรอ
ได้
อ๋อ
ใช่
ที่เป็นหมอฟัน
ฟันขาว
ข่าวมาก
อะไรนะ
ฟันขาวมาก
ฟันข่าวมาก
อ๋อ ที่ที่เป็นหมอฟันใช่ไหมอ๋อหมอฟันที่เขาต้องฟันกัน เอ้ยไอ้อะไร โอ้ย แบบ โอ้ย <laughs> หมายถึงหมอฟันที่เขาเรียนกันกี่ปีอะ
อันนี้อันนี้เรียนสี่ปี
สี่
อันนี้นะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทันตแพทย์อะเป็นทันตสาธารณสุข
เป็นหมออนามัยอะพี่
หมออนามัย มันต่างกับทันตะปกติยังไงอะ
มัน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 อุดฟันได้
อุดฟัน <laughs> มัน <laughs> มันอุดฟันได้ มันอุด <laughs> แล้วแล้วแล้ว
ดูเลย
แล้วทำอย่างอื่นได้ได้อีกไหมนอกจากอุดอุดฟันนะ
ได้ถอด้ฟัน
ได อ๋อแล้วมันต่างกับทันตะยังไง ทันตะก็อุดได้ปะ
ทันตะเรียนหกปีอันนี้เรียนสี่ปี
ใช่
อ๋อ
แล้วมันจะลึกกว่านี้ค่ะ
อะไรนะ
จะลึกกว่า
ลึกกว่า ว้าหมอฟันจะลึกกว่า เช่นแบบผ่าตัดฟันอะไรอย่างงี้เลยปะ แบบ
ใช่ค่ะ
ฟันหักแล้วก็เอามาต่อกันแล้วก็เย็บฟันอย่างงี้เหรอ อ๋ออันนั้นอันนั้นทันตะทันตะใช่ไหม
อันนั้นทันตะค่ะ
อ่าทันตะอ่าคุยมาเกือบห้านาทีแล้วเนี่ยพี่ what is your name
My name is Ing
อิงอ่ะอย่าอิง
โรเซ่
ฮะ
หรือชื่อโรเซ่
โลเซ่ พูดชื่อนี้มาต้องลุกเต้นนะคะ คิดคิดดีแล้วเหรอคะพูดชื่อนี้มาต้องลุกเต้นนะคะ
เต้นให้ดูก่อน
เต้นให้ดูก่อนเหรอคะพี่ขอชื่อจริงก่อนค่ะจะให้พี่เต้นพี่ขอชื่อจริง
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อฟางค่ะ
ฟาง
ชื่อป้าป่องจริงเนี่ย
เออ พี่ทะเวิร์กด้วยทะเวิร์กด้วย
ไอสัตว์กูลืมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย อุ้ยแล้วกูก็เปิดเพลินเลยสัตว์
ปะเนี่ย
อะไรนะ
ที่ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะไลฟ์เลยค่ะต้องไลฟ์นะคะจังหวะเนี้ยจัดเต็มขนาดนี้คือไลฟ์อยู่ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะจริง
พี่แล้วหนูเต้นไปเต็มที่เลยแล้ว
อ่าสุดยอดแล้วค่ะคนดูชอบค่ะตอนนี้ขึ้นไปเก้าพันแล้วค่ะ
จริงเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
พี่เอาชื่อช่องมาเลย
เฮ้ยกูหอบเลยสัตว์
ขอชื่อช่องหน่อย
น้อง ขอ ไอ จี ส่องก่อนได้ไหมคะแลกกับชื่อช่องค่ะ
จริงโทรศัพท์โทรศัพท์ไอ้เลย
อ่า มา ขอสามคนเลยนะคะไม่มีแค่หนึ่งนะคะ <laughs> พิมพ์พิมพ์นี่พิมพ์โอ้โห
อ๋อ
พี่เข้าใจทันตะมันเรียนหนัก
ก็พี่บอกว่า บอกว่าเอาไอจีมาส่งอะ
บอกลำดับคนมาหน่อยได้ไหมคะ เรียงเนี่ย
ของ N T H Y ของหนู
อ่าน้องฟาง ฟางหรือฟางนะ
อ่ะฟาง
ฟาง ข้าวฟางข้าวฟาง
ใช่
อ่าคนอีกคนที่สองอ่ะ
คนที่สองคนนี้
อ่าน้องน้องอะไรนะ
อิงค่ะ
อิงเออโทษทีอิงคนที่สามปาป๋อง
ใช่ค่ะ
โอเคปาป๋องกับปาป๋องอืม โอเค นี่ ไอ จี พี่ค่ะทักจุดมาหาพี่หน่อยจุดมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะเอาไลฟ์เนี้ยไปตัดลงอีกทีหนึ่งโอเค
หรือพี่เอาครับพี่เอาหนูเต้นไปด้วย
เอาไปหมดอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูในช่องของพี่เว็บนะพิมพ์ไปแล้วเว็บนะเว็บนะพิมพ์ไปแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วขอเนอร์เนอร์ได้ไหมเมื่อกี้ขอเนอร์เนอร์แบบเมื่อกี้ทันตะทันตะน่ะ
ชิบหายแล้วค่ะ
เอ อชิบหายแล้วค่ะโอ้ โอ้ น้องอิง
กูขำแม่นมาก
ใช่นี่ของคนนี้
เหี้ย
น้องอิงไม่ธรรมดานะคะน้องอิง ทั้งสามคนครับเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปเนี้ยไปตัดเป็นคลิปอีกทีหนึ่งในช่องพี่ลองไปดูแท็บวิดีโอลองไปดูแท็บวิดีโอโอเคพี่ขอไปตัดลงนะคะ
ค่ะ
อ่า ไอ จี สามคนเปิดวาร์ปเสร็จสับนะคะได้ไหม
ได้ค่ะเอาไปเลย
ได้เลยนะคะโอเคพี่ชอบมากเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่
ขออนุญาตนะคะหนูไม่มีแฟนค่ะ
โอ้สุดยอดมากข้าวฟ่างแสดงว่าข้าวฟ่างอยากได้แฟนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูเหงา
เอ๊ะวันนี้เราตัดมาเจอคนดังด้วย
ทั้งสาม
พวกหนูก็ พวกหนูเป็นคนดังนะ
อ่าดังครับ
เม้นนะ
ดังแหมบ
ดังแมบอ่าโคตรฮาเลยครับคนดูคนดูครับขอคะแนนมุกดังแมบเมื่อกี้ให้กับน้องข้าวฟ่างหน่อยครับทุกคน
ไหนไหน
แต่กูแมบจริงนะ
<laughs> เชื่อกูจะรั่ว อ่า พี่ขอภาพปกหน่อย เข้ามาในเฟรมให้หมดทุกคนพี่จะแคปภาพปก ปกคลิป
เดี๋ยวขอแบบ โหแล้วหนูหน้าสดอะ
อ่า อ่าอยากได้สวยๆหรือว่ายังไงก็จัดมาเลยนะคะ อ่าแอคไว้นะคะแอคไว้พี่จะแคปนะคะอ่าค้างไว้ท่านี้นะคะ
หนูไม่สวย ช่วยด้วย
อ่าเลิศค่ะ เลิศเลยค่ะเลิศมากค่ะทั้งสามคน น้องอิงน้องฟ่าง แล้วก็น้องปาป่องจริงดิให้พี่เรียกอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
หนู หนูชื่อปุ้ยพี่
ปุ้ยอ่าน้องปุ้ยโอเคขอบคุณที่ยังพูดชื่อจริงกันนะครับผม น้องปุ้ยโอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่จะตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องปุ้ยอีกทีหนึ่งเพราะว่าน้องปุ้ย IG พี่มา อ่าแล้วก็ฝากน้องปุ้ยกระจายข่าวต่อด้วยนะคะ อ่าจริงๆมันก็คือไลฟ์นี้แหละค่ะน้องปุ้ยก็จะได้เห็นตัวเองแบบ นะคะน้องปุ้ยอ่า ตามนั้นค่ะ
ออกเลย
ขอบคุณทั้งสามคนมากครับผม
อ่าค่ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสนุกมาก <laughs> แจ่มว้าว